ครับอีกหนึ่งเรื่องครับยังคงต้องตามกันต่อนะครับกับสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากฝนยังคงตกหนักนะครับในหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอย่างที่จังหวัดเชียงรายนะครับตอนนี้มีสองอำเภอที่ถือว่าได้รับผลกระทบหนักจริงๆก็คือที่อำเภอดอยหลวงแล้วก็อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับก็น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับรวมถึงพื้นที่เกษตรและก็ถนนด้วยครับการสัญจรไปมาลำบากจริงๆฮะตอนนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศคุณผู้ชมคะที่ชาวบ้านเขาต้องเจอนะคะตอนนี้ก็จะเห็นว่าน้ำป่าจากดอยผักหละค่ะเริ่มไหลเข้ามาที่บ้านเรือนของประชาชนท่วมถนนในหมู่บ้านป่าสาหมู่หกตำบลป่าซางอำเภอเวียงเชียงรุ้งกับถนนสายดอยหลวงเชียงของค่ะที่อำเภอดอยหลวงคือตรงนี้นะคะเป็นถนนสายเวียงเชียงรุ้งดอยหลวงเชียงของชาวบ้านกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบแต่ละคนเขาก็จะเอาทรัพย์สินเนี่ยแหละค่ะไปเก็บไว้บนที่สูงเพราะว่าบางทีเวลาที่น้ำไหลมาก็ทั้งขุ่นแดงไหลเชี่ยวก็ไปท่วมทั้งที่นาพื้นที่การเกษตรที่อยู่ริมถนนนะคะตอนนี้ยังพบว่าฝนที่ตกหนักทำให้น้ำไหลท่วมผิวถนนค่ะช่วงดอยหลวงเชียงแสนตรงตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวงระยะทางยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรท่วมผิวการจราจรไปหนึ่งช่องทางนะคะก็จะเห็นว่ารถสัญจรอย่างช้าๆเป็นไปไม่ค่อยสะดวกตอนนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายค่ะประกาศเตือนบอกว่าประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยก็คือตรงที่ราบลุ่มริมน้ำที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำต้องเฝ้าระวังค่ะน้ำท่วมฉับพลันระวังน้ำป่าไหลหลากกับดินโคลนถล่มในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดติดตามประกาศของทางการนะคะเพราะว่าหลายพื้นที่ฝนยังตกหนักต่อเนื่องดินภูเขาก็อุ้มน้ำเอาไว้มากด้วยค่ะ
ครับไปต่อที่ท่าศาลาลพบุรีนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดสามชั่วโมงนะครับก็อย่างภาพที่เห็นเลยนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับภายในหมู่บ้านปีดาวิลเลจนะครับที่มีน้ำท่วมสูงจริงๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็ท่วมเนี่ยเกือบๆจะถึงเอวประชาชนก็ได้รับผลกระทบไปกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนนะครับนอกจากนี้ถนนสายเฉลิมพระเกียรติเมืองลพบุรีท่าศาลาก็มีน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรทำให้การสัญจรไปมาก็เป็นไปอย่างยากลำบากเมื่อวานนี้ทางผู้ราชการจังหวัดนะครับก็ลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบสถานการณ์ไปให้กำลังใจชาวบ้านแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ทหารนะครับไปคอยอำนวยความสะดวกนำข้าวกล่องออกไปแจกจ่ายประชาชนไปติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างนะครับป้องกันคนร้ายที่อาจจะเข้ามาโจรกรรมทรัพย์สินในช่วงเวลากลางคืนนอกจากนี้นะครับก็ให้ทหารนำเรือคอยรับส่งชาวบ้านออกจากหมู่บ้านขณะที่ในฝั่งของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับตอนนี้ต้องเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ มีการคาดการณ์กันนะครับว่าถ้าวันนี้ไม่มีฝนตกซ้ำก็น่าจะสูบน้ำออกได้ทั้งหมดครับ
ค่ะไปดูต่อนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะพื้นที่หนองโทนตำบลนิคมอำเภอพิมายค่ะตอนนี้ฝนตกหนักลงมาตลอดทั้งคืนน้ำป่าไหลหลากเข้าไปท่วมถนนสายพิมายชุมพวงค่ะจุดที่เห็นอยู่เป็นบริเวณหน้าโรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคมนะคะเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆอาจจะเห็นว่าน้ำเริ่มลดเข้ามาเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วอาจจะมีบางช่วงที่มันสูงเกิน ยี่สิบ เซนติเมตรทางการก็เข้าไปสำรวจความเสียหายค่ะทางกำนันของตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายคุณสุรพงษ์พลฉิมก็บอกว่ามีหกหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนน้ำท่วมไปกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนเตรียมที่จะทำรายงานความเสียหายส่งต่อให้ในอำเภอพิจารณาความช่วยเหลือนอกจากพื้นที่ภาคเหนืออีสานค่ะต้องเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากตอนนี้ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติหรือว่าศภช.ประกาศแจ้งเตือนนะคะพื้นที่ในภาคใต้ทั้งจังหวัดพังงากระบี่ตรังแล้วก็สตูลค่ะโดยเฉพาะช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมก็คือวันนี้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะรวมถึงดินโคลนถล่มใครที่อยู่ในพื้นที่ก็เฝ้าระวังประกาศจากทางศภช.อย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับส่วนรายงานนะครับสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเช้าวันนี้นะครับก็แจ้งนะครับว่าประเทศไทยนะครับยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับส่วนมากที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยานะครับจังหวัดตากอุตรดิตถ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมานครสวรรค์พระนครศรีอยุธยานะครับก็ถือว่าเกือบจะทั่วประเทศไทยนะครับขอให้ประชาชนก็ต้องระมัดระวังนะครับอันตรายจากฝนตกหนักอาจจะมีฝนตกสะสมด้วยส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็มีฝนตกหนักและก็ตกหนักบางพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับก็ต้องระวังนะครับอาจจะมีน้ำท่วมขังน้ำฝนรอระบายครับ
ค่ะ